กีโอลิมปิกหรือฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นทุก สี่ ปีเป็นที่รักของผู้คนทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตาม แม้ว่าคุณจะไม่ใช่แฟนกีฬาตัวยง แต่เมื่อได้เห็นนักกีที่ทุ่มเทอย่างเต็มที่ เราก็อดไม่ได้ที่จะส่งเสียงเชียร์ใช่ไหมครับ ทุกการแข่งขันมีเรื่องราวของมัน บางครั้งก็ทำให้เราได้รับความกล้าหาญและความประทับใจ การชมกีจึงเป็นงานอดิเรกของใครหลายคน อย่างไรก็ตาม น่าเสียดายที่บางครั้งก็มีการแข่งขันที่ทำให้รู้สึกไม่ดีเช่นกัน หนึ่งในการแข่งขันที่กลายเป็นประเด็นร้อน คือการแข่งขันบาสเกตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในการแข่งขันครั้งนั้น วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมคลิปวิดีโอที่เป็นปัญหา พร้อมทั้งวิเคราะห์วัฒนธรรมทางกีของทั้งสองชาติกันครับ เหตุการณ์ที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นในการแข่งขันบาสเกตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันที่สำคัญเพื่อชิงตั๋วไปสู่การแข่งขันระดับทวีป แต่ผู้เล่นชาวเวียดนามกลับแสดงพฤติกรรมที่เรียกว่า การเล่นนอกเกม ซึ่งเป็นการเล่นที่รุนแรง และอาจผิดกติกา เราไปชมคลิปวิดีโอที่เป็นปัญหากันเลยครับ ผู้เล่นเวียดนามคนนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ สม เป็นคนที่น่าเกรงขามในสนามครับ โอ้โห มีการเล่นที่รุนแรงมากครับ เหมือนจะเป็นการฟาวล์ โอ้ นั่นเป็นการฟาวล์ในเกมบุก เธอผลักอย่างชัดเจนแล้วใช้ตัวกระแทกซ้ำเข้าไปอีก นี่มันเล่นเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะครับ แต่กรรมการยังไม่เป่า และบอลก็ไม่เข้าด้วย นี่น่าจะเป็นการฟาวล์ในเกมบุกนะครับ มันดูไม่เหมือนสไตล์การเล่นของทีมเวียดนามเลย ที่จะมาเล่นหนักในจังหวะแบบนี้ โอ้ ผู้เล่นหมายเลข สี่ ของเวียดนาม เหงียนถีเฟือง เล่นแรงอีกแล้วครับ เธอทั้งดึงทั้งผลักผู้เล่นของเรา โอ้โห เล่นอีกแล้วครับ คราวนี้กรรมการมองอยู่อย่างใกล้ชิดเลยครับ ผมว่ากรรมการเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เป็นอย่างไรกันบ้างครับ แม้แต่คนที่ไม่เคยเล่นกีตามมาก่อน ก็คงมองว่าเป็นการเล่นที่รุนแรงใช่ไหมครับ ตั้งแต่เริ่มคลิปเราจะเห็นผู้เล่นเวียดนามดึงผู้เล่นไทยอย่างแรง จนผู้เล่นไทยแสดงสีหน้าสับสน จากนั้นก็มีการผลักผู้เล่นไทยจนล้มลง แล้วทับลงไปซ้ำ หรือแม้กระทั่งใช้ศอกกระแทก จนถึงขั้นทุ่มผู้เล่นของเราลงกับพื้น ดูไปดูมานี่มันเหมือนการแข่งขันศิลปะการต่อสู้มากกว่าบาสเกตบอลนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือการทำฟาวล์เหล่านี้ เกิดขึ้นแม้ในจังหวะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกบาศก์เลย บาสเกตบอลเป็นกีที่มีการปะทะกันได้ การเข้าแย่งลูกอย่างดุเดือด อาจนำไปสู่การฟาวล์ได้บ้าง ซึ่งพอจะเข้าใจได้ แต่ในคลิปนี้ผู้เล่นเวียดนามกลับจงใจทำร้ายผู้เล่นไทย ที่ไม่มีลูกบอลอยู่กับตัว ทั้งผลักทั้งกระแทกอย่างอิสระ เห็นได้ชัดว่าเป็นการกระทำที่แฝงไปด้วยเจตนาร้าย และไม่จำเป็นต่อเกมเลย วิดีโอนี้มีความยาวเพียงประมาณ หนึ่ง นาที แต่ก็แสดงให้เห็นถึงความรุนแรงในการเล่นได้อย่างชัดเจน ท่าทีของกรรมการก็ดูเหมือนจะจับตาดู การแข่งขันนี้เป็นพิเศษกว่าปกติ และจากน้ำเสียงของผู้บรรยาย ก็พอจะเดาได้ว่าการแข่งขันครั้งนี้เลวร้ายเพียงใด มันคงเป็นการแข่งขันที่เล่นยากมากสำหรับนักกีไทย คลิปวิดีโอนี้ได้แพร่กระจายไปในโซเชียลมีเดียอย่างรวดเร็ว และถูกอัปโหลดลงบน YouTube ซึ่งมียอดเข้าชมทะลุ เก้า แสนครั้ง ในเวลาเพียงหนึ่งเดือนหลังการแข่งขัน นอกจากนี้ยังมีความคิดเห็นมากมายที่แสดงความโกรธและความสงสัย ไม่ใช่แค่จากคนไทยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชาวต่างชาติในอาเซียน และแม้กระทั่งชาวเวียดนามเองด้วย นี่มันโหดเกินไป ทำไมถึงทำแบบนี้ในการแข่งขันระดับนานาชาติได้ ทำไมถึงเล่นกันแบบนี้ล่ะ เพราะทำตัวแบบนี้ไง ถึงถูกเกลียด ในฐานะคนที่เล่นบาส ผมรู้สึกว่านี่เป็นการดูถูกกีบาสเกตบอล นี่มันมวยปล้ำไม่ใช่บาสเกตบอล โหดกว่าที่คิดไว้เยอะ ไม่อายบ้างเหรอ ความคิดเห็นส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความไม่พอใจต่อผู้เล่นชาวเวียดนาม หลายท่านที่ได้ชมคลิปก็คงรู้สึกไม่ต่างกัน ผลสุดท้ายของการแข่งขันครั้งนั้น ทีมชาติไทยเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนน เจ็ดสิบเก้า ต่อ ห้าสิบเอ็ด ทิ้งห่างถึง ยี่สิบแปด คะแนน ทำให้เวียดนามพลาดโอกาสเข้ารอบต่อไป แม้ว่าจะเล่นนอกเกมอย่างหนัก แต่กลับพ่ายแพ้ยับเยิน ทำให้สื่อของเวียดนามเองก็แสดงความไม่พอใจเช่นกัน หลังจบการแข่งขัน สื่อเวียดนามได้พาดหัวข่าวว่า ความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายของทีมบาสเกตบอลหญิง และถึงเวลาต้องยกเครื่องทีมบาสเกตบอลหญิงได้แล้ว นอกจากนี้ สื่อยังรายงานว่าแฟนกีต่างตกตะลึง และผิดหวังกับผลงานในครั้งนี้ พร้อมทั้งวิจารณ์สไตล์การเล่นที่รุนแรงของทีมอย่างตรงไปตรงมา ในการแข่งขันที่เดิมพันด้วยโควต้าระดับทวีป การเป็นตัวแทนของชาติย่อมทำให้นักกีฬามีความมุ่งมั่นมากกว่าปกติ แต่หากมัวแต่ไล่ตามชัยชนะจนลืม น้ำใจนักกีซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด มันก็คงเป็นเรื่องที่ผิดเพี้ยนไป ต่อให้เวียดนามชนะในเกมนั้น ก็คงยากที่จะมีใครยินดีกับชัยชนะแบบนั้นได้ นอกจากนี้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับวงการบาสเกตบอลของเวียดนามไม่ได้มีเพียงแค่ครั้งนี้เท่านั้น ในการแข่งขันฟีบาบาสเกตบอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกโซนเอเชียก็เกิดเรื่องขึ้นอีกครั้ง แม้ว่าเวียดนามจะได้เข้าร่วมการแข่งขันในปี สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบเก้า ติดต่อกันถึงสองสมัย แต่พวกเขากลับไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบสาม สาเหตุก็คือ เวียดนามได้ถอนตัวจากการแข่งขันรอบคัดเลือกวินโดว์สอง ที่จัดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ โดยอ้างเหตุผลว่ามีผู้เล่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งตามกฎของฟีบา หากทีมใดถอนตัวจากการแข่งขัน สอง นัดในระหว่างทัวร์นาเมนต์จะถูกปรับให้ตกรอบทันที ด้วยเหตุนี้เวียดนามจึงถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขัน แม้ว่าการติดเชื้อโควิดจะเป็นเหตุสุดวิสัย แต่การถูกตัดสิทธิ์ก็เป็นไปตามกฎ แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจ คือสมาคมบาสเกตบอลเวียดนาม กลับคาดไม่ถึงว่าจะถูกลงโทษรุนแรงขนาดนี้ พวกเขาคิดว่าอย่างมากก็คงโดนแค่ค่าปรับ และจะยังได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายต่อไป ซึ่งหากคิดตามหลักเหตุผลแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่ทีมที่ไม่ได้ผ่านรอบคัดเลือกจะได้รับอภิสิทธิ์เช่นนั้น วี บี เอ ได้ส่งหนังสือถึง ฟีบ้าเพื่อขอให้จัดการแข่งขันรอบคัดเลือก Windows สอง ใหม่ โดยอ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัย แต่แน่นอนว่าฟีบ้าปฏิเสธคำขอนั้น เพราะคงไม่มีใครยอมจัดการแข่งขันใหม่ทั้งหมดเพื่อทีมเดียว สุดท้ายเวียดนามจึงถูกตัดสิทธิ์จากการแข่งขันรอบสุดท้ายไปอย่างเด็ดขาด เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น ความผิดหวังของแฟนบาสเกตบอลชาวเวียดนามยังคงดำเนินต่อไป เมื่อเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสาม ก่อนการแข่งขันเอเชียนเกม ทีมบาสเกตบอลเวียดนามได้เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทย และได้ลงแข่งอุ่นเครื่องกับทีมสโมสรของไทยหลายทีม แต่แล้วโพสต์โซเชียลมีเดียของผู้เล่นคนหนึ่งที่ชื่อเงียน วาน ตัน ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมา ก่อนเดินทางมายังประเทศไทย เขาได้โพสต์รูปภาพอาหารมื้อใหญ่ลงบน อินสตาแกรม พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมอีกคนหนึ่ง ซึ่งดูเผินๆ ก็เป็นแค่ภาพการรับประทานอาหารร่วมกันธรรมดา แต่ปัญหาอยู่ที่แคปชั่นที่เขาเขียนไว้ว่าต้องกินตุนไว้เยอะๆก่อนไปแข่งที่ไทย ข้อความดังกล่าว สามารถตีความได้ว่าเขากำลังดูถูกคุณภาพอาหารของประเทศไทย ซึ่งแน่นอนว่าสร้างความไม่พอใจให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ ถูกส่งไปถึงเขาอย่างล้นหลาม ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมา ไม่มีอาหารทะเลให้พวกคุณกินหรอก ไม่พอใจอาหารไทย ก็ไม่ต้องมาเก็บตัวที่นี่ นี่นะเหรอนักกีทีมชาติ ระดับต่ำจริงๆ การกระทำของเขาสร้างความเสื่อมเสียให้กับภาพลักษณ์สองของนักกีเวียดนาม และทำให้ความนิยมในกีฬาบาสเกตบอลในประเทศลดลงอย่างเห็นได้ชัด แฟนกีฬาหลายคน รู้สึกว่าไม่สามารถเชียร์นักกีที่ขาดน้ำใจ และไม่ให้เกียรติคู่แข่งเช่นนี้ได้ อาจารย์สมชาย นักวิเคราะห์กีชื่อดัง ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับน้ำใจนักกีของเวียดนามไว้ว่า ในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติหลายครั้ง เรามักจะเห็นปัญหาจากการตัดสินที่น่ากังขา การเล่นนอกเกม และการประท้วงผลการแข่งขันจากฝั่งเวียดนามอยู่เสมอ ทั้งมารยาทของผู้เล่นและแฟนบอลก็อยู่ในระดับที่น่าเป็นห่วง ตัวอย่างเช่น ในการแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์อาเซียนครั้งหนึ่ง หลังจากที่เวียดนามเอาชนะไทยได้ พวกเขาก็ได้นำธงชาติไปปักไว้กลางสนาม ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างมาก หรือในกีฬาประเภทอื่นๆ ก็มีปัญหาในลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจารย์สมชายตั้งข้อสังเกตว่า สาเหตุอาจมาจากทัศนคติที่ให้ความสำคัญกับชัยชนะมากกว่าสิ่งอื่นใด จนละเลยเรื่องของน้ำใจนักกีฬาไป แต่ก็ต้องยอมรับว่าในหมู่นักกีฬาเวียดนาม ก็ยังมีอีกหลายคนที่ทุ่มเทให้กับกีฬาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพื่อประโยชน์ของนักกีฬาเหล่านั้น และเพื่อวงการกีฬาโดยรวม หวังว่าทัศนคติที่ว่า ขอแค่ชนะก็พอจะหมดไปในเร็ววัน แล้วในขณะเดียวกัน วงการกีฬาของไทยเราเป็นอย่างไรบ้าง ในการแข่งขัน ฟีบาบาสเกตบอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสาม ที่เวียดนามถูกตัดสิทธิ์ไปนั้น กลับมีเหตุการณ์ที่ทำให้นักกีฬาไทยได้รับการชื่นชมอย่างล้นหลาม นั่นคือการแข่งขันรอบแรกระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติฟินแลนด์ ซึ่งฟินแลนด์มีอันดับโลกสูงกว่า และเป็นต่ออยู่มาก ในช่วงครึ่งแรก ไทยตามหลังอยู่หลายคะแนน แต่ในควอเตอร์สุดท้าย ทีมไทยกลับพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะไปได้ อย่างน่าทึ่งด้วยคะแนน เก้าสิบแปด ถึง แปดสิบแปด ชัยชนะในระดับโลกครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีของวงการบาสเกตบอลไทย แต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงกลับไม่ใช่ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นพฤติกรรมของวีระสุวรรณ การจ่ายตัวเก่งของทีมชาติไทย ในจังหวะที่เสียงสัญญาณหมดเวลาดังขึ้น ขณะที่เพื่อนร่วมทีมต่างโห่ร้องดีใจ เขากลับถือลูกบาศก์ไว้ในมือ ชูกำปั้นแสดงความดีใจเล็กน้อย จากนั้นก็เดินนำลูกบาศก์ไปส่งให้กับกรรมการที่ยืนอยู่ข้างสนามอย่างสุภาพ ก่อนที่จะวิ่งไปร่วมฉลองกับเพื่อนร่วมทีม การกระทำที่เปี่ยมด้วยความเคารพชัยชนะ ที่รอคอยมานานถึง สิบเจ็ด ปี เป็นสิ่งที่น่าทึ่งและทำตามได้ยาก นอกจากนี้ ภาพของวีระที่ไว้ทุกครั้งที่เดินเข้าและออกจากสนาม ก็เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง แสดงให้เห็นว่าเขาให้ความเคารพต่อกีอาบาสเกตบอลอย่างสุดหัวใจ พฤติกรรมที่สุภาพอ่อนน้อมของเขาได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนกีทั่วโลกในโซเชียลมีเดีย สุดยอดมาวีระ ตอนจบเกมเขาส่งบอลให้กรรมการอย่างสุภาพ นี่แหละความเป็นไทย เขาสุภาพและยอดเยี่ยมมาก ปกติถ้านักกีคนอื่นชนะคงโยนบอลทิ้งไปแล้ว การที่เขาส่งบอลให้กรรมการแสดงให้เห็นถึงการอบรมที่ดีจริงๆ การไว้สนามทุกครั้งของเขาเป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ผู้นำทางกีควรนำเรื่องราวของวีระไปสอนนักกีฬารุ่นใหม่ ความคิดเห็นเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นนักกีไทย นอกจากวีระแล้ว ความมีระเบียบวินัยของคนไทยในสนามกีก็เป็นที่กล่าวขานอยู่บ่อยครั้ง เช่น ภาพที่แฟนบอลชาวไทยช่วยกันเก็บขยะในสนามหลังจบการแข่งขันฟุตบอลโลก ไม่ว่าผลการแข่งขันจะแพ้หรือชนะ การให้เกียรติคู่ต่อสู้ และผู้ที่เกี่ยวข้อง คือหลักการพื้นฐานที่ฝังรากอยู่ในวัฒนธรรมของเรา แล้วน้ำใจนักกีเช่นนี้ของคนไทยมีที่มาจากไหน รากฐานสำคัญน่าจะมาจาก มวยไทย ศิลปะการต่อสู้ประจำชาติของเรานั่นเอง หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าเป้าหมายที่แท้จริงของมวยไทยคืออะไร ไม่ใช่แค่การฝึกฝนเพื่อเอาชนะหรือป้องกันตัว แต่เป้าหมายหลักคือ การสร้างเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การไหว้ครู ก่อนการแข่งขัน ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ คู่ต่อสู้ และสถานที่ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร นักมวยจะต้องรักษาความสงบและให้เกียรติ ซึ่งกันและกันจนจบ การให้ความสำคัญกับมารยาเช่นนี้จะช่วยหล่อหลอมให้คนมีจิตใจที่เข้มแข็งและเที่ยงตรง จิตวิญญาณที่สืบทอดมาจากมวยไทยนี้เอง ที่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงแสดงออกถึงความมีสัมมาคารวะในสนามกีอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันระดับใดก็ตาม ทุกอย่างจะเกิดขึ้นไม่ได้หากขาดผู้ที่เกี่ยวข้อง และที่สำคัญที่สุดคือจะไม่มีการแข่งขัน หากไม่มีคู่ต่อสู้ เรื่องนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการกีฬาแต่ยังรวมถึงการทำธุรกิจหรือชีวิตในโรงเรียนด้วย ในฐานะชาติที่ให้ความสำคัญกับมารยาทเราคนไทยควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโลก โดยไม่ลืมที่จะแสดงความขอบคุณและความเคารพต่อผู้อื่นอยู่เสมอ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ